ข้าวผัดไข่พริกหวานสามสีอร่อยดีมีประโยชน์ มาดูกันนะคะ ข้าวสวยหนึ่งจานพูน ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน เอากระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้กระเทียมหอม แล้วก็เอาไข่เทลงไปเลยนะคะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ รอไข่สุกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคนให้เขาเข้ากันนะคะ ผัดไข่กับกระเทียมแล้วเราก็เอาข้าวที่เราปรุงลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จนข้าวแตกเป็นเม็ดร่วนสวยเลยล่ะค่ะ ก็เอาพริกหวานสามสีลงไปเลยค่ะ ใครอยากให้พริกหวานนุ่มก็ผัดนานๆหน่อยนะคะ พอใจแล้วก็ใส่หอมสดที่ซอยลงไปเลย ผัดให้เข้ากันเป็นอันเรียบร้อย ลองชิมดูนะคะ รสชาติอร่อยเลยล่ะค่ะ ไม่พอใจตรงไหนก็ปรุงเพิ่มได้นะจ๊ะ ตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เมนูนี้เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี อร่อยมากเลยนะ ลองทำทานกันดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยล่ะค่ะ ทานกับแตงกวา แล้วก็มะนาว พริกน้ำปลา แซ่บอิหลีเด้อจ้า